ใช้ได้กับใช้ดีนะครับคำพูดเนี้ยมันก็จะเกิดขึ้นอยู่บ่อยๆนะครับในยุคที่เครื่องไม้เครื่องมือของเราเนี่ยมีการพัฒนามาอย่างแพร่หลาย แล้วก็มีตามเกรดตามราคานะครับมีราคาสูงราคาต่ำเนาะอย่างเช่นตู้เชื่อมเนี่ยเป็นอีกหนึ่งตัวที่ผมมองว่าตัวที่ใช้ดีเนี่ยแผลเชื่อมเอยรอยเชื่อมเอยนะครับเราจะสังเกตได้เลยว่าเนื้อเหล็กกับรอยเชื่อมเนี่ยมันจะซึมลึกเข้าเวลาเราจ๊อดเดียวมันก็จะอยู่นะครับต่างกับตัวที่ไฟไม่ค่อยเสถียรเนี่ยเวลาเราแตะอาร์คมันจะจึ๊กจึ๊กคือมันจะเป็นความรู้สึกเลยถ้าคนที่เคยสัมผัสจะรู้นะครับว่าตัวที่มันเชื่อมดีไฟนิ่งเนี่ยมันเป็นยังไงนะและถ้าอย่างตัวในคลิปนะครับก็จะเป็นตัว jasic MIG 125 ที่สามารถเชื่อมได้ทั้ง MMA หรือเชื่อม MIG เชื่อม TIG นะครับผมก็สามารถใช้งานได้อย่างดีเลยนะครับ ตัวนี้ก็ปรับได้ตั้งแต่ 0.8 0.9 ถึง 1มิลลิเมตรนะครับสูงสุดของการเชื่อม MIG นะครับสามารถรองรับโลลวดนะครับได้ถึง 1 กิโลกันเลยทีเดียวนะครับ ตัวนี้ไฟสูงสุดอยู่ที่ 125 แอมป์นะครับถ้าเป็น MMA นะครับมีประกันให้ถึง 2 ปี ตัวนี้คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนครับ ถ้าใครท่านใดที่สนใจเดี๋ยวผมแปะพิกัดไว้ด้านล่างใต้คลิปให้ครับ ขอบคุณครับ